คือคำอธิษฐานที่อาจารย์เปาโลอธิษฐานเผื่อคริสตจักรที่เมืองเอเฟซัส ว่าให้มีจิตใจอันประกอบด้วยสติปัญญา มีความประจักษ์แจ้งในความรู้ถึงพระองค์ และก็ขอให้ตาใจที่สว่างขึ้น ให้เรามาดูชีวิตของเราทั้งหลายที่ติดตามพระเจ้า เมื่อเรามารู้จัก เรามาเข้าใจ แล้วเราเริ่มมาโบสถ์ ขณะที่เราเริ่มมาร่วมสามัคคีธรรมกับพี่น้องเราก็รู้ว่ามีการเทศนาสั่งสอนมีการนมัสการพระเจ้า มีการเรียนพระคำของพระเจ้า เพราะว่าเรามีความปรารถนาอยากให้ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของเราทั้งหลายแต่ละคนนั้นได้เจริญขึ้นเติบโตขึ้นในพระเจ้า เราเอาอะไรมาวัดการเจริญเติบโตขึ้นในพระเจ้า แน่นอน เราต้องใช้พระวจนะคำของพระเจ้าในการวัดชีวิตของเรา คนเหล่านั้นที่เมืองเอเฟซัสเขาเติบโตขึ้นในความรักความรู้และการตัดสินใจในชีวิตเรื่องของพระเจ้าในการเลือกระหว่างเนื้อหนังกับพระเจ้า ที่เมืองฟิลิปปี เขาเติบโตขึ้นด้วยความรัก เพราะอาจารย์เปาโลบอกความรักของพวกเขานั้นแสดงออก ใช่ไหมแสดงออกแสดงว่าชีวิตของเขาได้มีบางอย่างที่แสดงให้เห็นได้ ด้วยเห็นเองชีวิตของเราทั้งหลายที่เติบโตขึ้นในพระเจ้าจะมีหลายอย่างแสดงออกจากชีวิตของเรา ไม่ว่าจะเป็นความรักศึกษาพระคัมภีร์เรียนรู้แล้วเราเจริญขึ้นในความรู้ในถ้อยคำของพระเจ้า และการตัดสินใจทางวิญญาณของเราดีขึ้นเมื่อไหร่ก็แสดงว่าเราเติบโตขึ้นในพระเจ้าเรื่อยๆนะครับ อาจารย์เปาโลพูดกับที่โคโลสีคนที่เติบโตขึ้น รู้จักน้ำพระทัยของพระเจ้า คนที่เติบโตขึ้นในพระเจ้าจะรู้ว่าพระเจ้า เต็มไปด้วยพระสติและปัญญา แล้วคนที่เติบโตขึ้นในพระเจ้า มีความเข้าใจในฝ่ายวิญญาณ แล้ววันนี้เราจะพูดถึงถ้าเราเติบโตขึ้นในพระเจ้าชีวิตของเราจะมีจิตใจอันประกอบด้วยสติปัญญานี่เป็นภาษาไทยที่แปลลงในพระคัมภีร์ภาษาไทย ในภาษาเดิมที่แปลบอกว่าให้มีชีวิตประกอบด้วยพระวิญญาณแห่งปัญญา ในภาษาเดิมใช้คำว่า วิญญาณแห่งปัญญา Spiritual of wisdom พูดถึงวิญญาณแห่งปัญญาแต่ภาษาไทยบอกว่าจิตใจ ที่ประกอบด้วยสติปัญญาผมไม่รู้ว่าทำไมภาษาไทยไม่แปลลงไปตรงๆว่า พระวิญญาณแห่งพระปัญญา ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะผมไม่ได้อยู่ในกลุ่มการแปลพระคัมภีร์ แต่ในภาษาเดิมได้พูดถึงมีชีวิตที่ประกอบด้วยพระวิญญาณแห่งปัญญา พระวิญญาณของพระเจ้าเป็นพระวิญญาณแห่ง ปัญญา ที่อยู่เหนือชีวิตของเราและอยู่ในชีวิตของเรา พระวิญญาณแห่งปัญญานี้ได้เสด็จเข้ามาอยู่ในชีวิตของเราเพื่อช่วยเหลือเรา เพื่อ จะช่วยให้เรารู้จักใช้ปัญญาที่พระเจ้าให้กับเรา เพื่อปัญญานั้นเราจะใช้ให้เกิดผลดีในการมีชีวิตในการติดตามพระเจ้า ระหว่างปัญญา กับความรู้ความเข้าใจนั้นต่างกัน ปัญญาคือสามารถเอาความรู้ที่มีอยู่มาใช้ให้เกิดประโยชน์กับตัวเองนั่นเรียกว่าปัญญา เคยได้ยินไหม คนมีความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดเพราะไม่มีปัญญา ปัญญามันเกินกับความฉลาดเกินกับความเข้าใจ มันเป็นสิ่งที่อยู่สูงที่พระเจ้าพระคัมภีร์พูดเสมอว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ประกอบไปด้วยพระปัญญา แล้วพระคัมภีร์พูดไว้ว่าความยำเกรงพระเจ้าเป็นที่เริ่มต้นของสติปัญญา เราอยากจะเป็นคนที่รู้จักพระปัญญาของพระเจ้าเราจะต้องยำเกรงพระเจ้าความยำเกรงพระเจ้านั้นทำให้พระวิญญาณของพระเจ้าที่อยู่ภายในชีวิตของเราเริ่มทำงานในเรา พระวิญญาณแห่งสติปัญญาหรือพระวิญญาณแห่งปัญญาของพระเจ้าเริ่มต้นในเราเพื่อเราจะสามารถยืนขึ้นเพื่อพระเจ้าเพื่อเราจะใช้ความรู้ในพระวจนะคำของพระเจ้าที่เราเรียนรู้นั้นใช้ออกมาจากชีวิตของเรา พัฒนาชีวิตของเราให้เจริญเติบโตขึ้นให้ความคิดความเข้าใจของเรานั้นดีมากยิ่งยิ่งขึ้น พระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่ในเราเรารู้ เพราะพระคัมภีร์หลายตอนได้กล่าวไว้ และอยากจะพระคัมภีร์ตอนเดิมที่พูดถึงสุภาษิตบท2ข้อที่10ใครพบช่วยอ่านด้วยสุภาษิตบทที่2ข้อที่10สุภาษิตบทที่2ข้อที่10พระปัญญาจะเข้ามาในใจของเจ้า พี่น้องเคยคิดไหม ปัญญาเข้ามาในใจ ทำไมไม่เข้าผ่านทางความคิดอ่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องใจเมื่อไหร่จะต้องพูดถึงการทรงสถิตของพระวิญญาณของพระเจ้า ถ้าพูดถึงพระปัญญาจะต้องขุดลงไปในภาษาเดิมว่าพระปัญญาในภาษาที่เป็นภาษาฮิบรูกับในภาษากรีกนั้นเป็นอะไร เมื่อเราขุดลงไปในรากศัพท์จะไปพบว่าพระปัญญานั้นคือความเข้าใจคือสติปัญญาคือความรู้ของพระเจ้า มันก็โยงไปถึงหนังสือยอห์นที่พูดถึงพระวาทะของพระเจ้าเล็งถึงพระเยซูคริสต์ แล้วเมื่อพูดถึงพระเยซูคริสต์ในพระคัมภีร์เดิมเขาก็อ้างอิงถึงพระปัญญาของพระเจ้าตรงนี้กับพระวาทะของพระเจ้าหนังสือยอห์น เป็นถ้อยคำเป็นพระวจนะเป็นพระเจ้าคือเป็นพระเยซูคริสต์เจ้าที่เข้ามาในใจของเรา หลายคนอาจจะคิดเอ๊ะทำไมพระคัมภีร์บอกพระวิญญาณเสด็จมาประทับอยู่ในใจเมื่อเราเชิญพระองค์เมื่อเราอธิษฐานสารภาพบาปขอพระเยซูคริสต์เข้ามาในใจ พระคัมภีร์พูดถึงพระวิญญาณและพระเยซูคริสต์ผู้สถิตอยู่ในใจของเราหมายความว่าอย่างไร เราก็อ้างไปอ้างมาก็พบพระคัมภีร์หลายตอนเช่นหนังสือโรมบอกว่า ผู้ใดไม่มีพระวิญญาณของพระคริสต์ผู้นั้นก็ไม่ได้เป็นของพระองค์ หมายความว่าพระวิญญาณของพระเจ้าพระวิญญาณของพระคริสต์นั้นเข้ามาอยู่ในใจของเรา แล้วพระคัมภีร์สุภาษิตบอกว่าทำให้เกิดความร่มรื่น กับวิญญาณจิตของเรา ถ้าวิญญาณจิตของเราร่มรื่นหรือวิญญาณจิตของเรามีสันติสุข รู้ไหมสภาพแวดล้อมจะเป็นยังไง เราก็มีสันติสุข มีคนเขาอธิบายเรื่องสันติสุขเนี่ย ว่าเป็นยังไง เขาบอกว่าที่ริมทะเลแห่งหนึ่ง พายุก็มาฝนก็ตกน้ำทะเลก็พัดแรง กระแทกหินโครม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  แต่มีนกนางนวลตัวหนึ่ง นั่งอยู่ในรังที่ซอกหิน มันไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลย มันอยู่ในรังที่สร้างด้วยน้ำลายของมันแล้วมันมีความสุขนั่งอยู่ตรงนั้น สงบอยู่ตรงนั้นทั้งสีฝนก็ตกพายุก็มาน้ำทะเลก็ซัดแรงมันไม่ได้กลัวอะไรเลย ทำไมมันเกิดสันติสุข เพราะมันอยู่ในซอกหิน ที่กำบังมันไว้มันรู้ว่ามันจะไม่มีปัญหาอะไร ความร่มรื่นแห่งวิญญาณจิตของเราคือเราอยู่ในพระเจ้าผู้เป็นกำบังเข้มแข็งพระเจ้าผู้เป็นศิลาพระเจ้าผู้เป็นโล่เป็นผู้ที่ดูแลเอาใจใส่เราไม่ว่าสภาพแวดล้อมของเราจะเป็นอย่างไร ไม่ว่าปัญหาอะไรจะเกิดขึ้น เชื่อว่าพระเจ้าผู้ทรงดูแลเราจะเอาใจใส่จะกำบังเข้มแข็งในชีวิตของเรา จนกระทั่งเรารู้สึกว่าเกิดเป็นสันติสุขและความร่มรื่นแก่จิตวิญญาณของเราอย่างมากมายได้ ถ้าเราสามารถไปถึงตรงจุดนั้น เราจะสามารถยืนอยู่ ในทางของพระเจ้า พี่น้องเคยคิดไหม ปัญหาที่เกิดขึ้นในประเทศญี่ปุ่น มีคริสเตียนกี่คน ที่อยู่ในนั้น ไม่มีโอกาสได้ศึกษา ว่ามีผู้เชื่อพระเจ้าอยู่ตรงนั้นเท่าไหร่ แล้วทุกคนขอบคุณพระเจ้าแค่ไหน แน่นอนทุกคนจะขอบคุณพระเจ้าที่พบว่าพระเจ้าได้ทรงให้เขามีความปลอดภัยหรือมีอะไรก็แล้วแต่คงมีคำพยาน เราไม่รู้ว่ามีเท่าไหร่อยู่ที่ตรงนั้น แล้วถ้าเป็นชีวิตของเราทั้งหลายที่ต้องเผชิญทุกข์เผชิญภัยความยากลำบาก วิญญาณของเรายังจะมีสันติสุข สรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าด้วยน้ำตาหรือจิตใจของเรา โกรธโทษพระเจ้า หมายความว่าชีวิตที่เติบโตขึ้นในพระเจ้า พระปัญญาของพระเจ้าที่อยู่ในใจของเรา จะสร้างให้เกิดสันติสุขในพระเจ้าให้ชีวิตของเราเติบโตขึ้นเมื่อพบกับปัญหาความยากลำบากที่อยู่รอบตัวเราเราสามารถที่จะวินิจฉัยได้ว่านี่เป็นพระประสงค์ เป็นน้ำพระทัย เป็นพระพร เป็นการทดลองเป็นการตีสอนหรือเป็นอะไรที่มาถึงชีวิตของเรา หมายถึงชีวิตของเราที่รู้จักกับพระเจ้าพระเจ้าจะประทานสติปัญญาและความเข้าใจ ในหนังสือยอห์นบทที่16ข้อ15บอกว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์สำแดงพระเยซูคริสต์กับชีวิตของเรา พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระวิญญาณแห่งพระสติปัญญาพระวิญญาณแห่งปัญญาและของพระเจ้าสำแดงพระเยซูคริสต์กับเรา เรารู้พระเยซูคริสต์เป็นพระบุตรของพระเจ้าดีแล้ว เรารู้พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าใช่ เรารู้พระเยซูคริสต์เจ้าเสด็จมาเพื่อไถ่บาปคนทั้งโลกถูกต้อง เรารู้พระเยซูคริสต์เจ้า เป็นอะไรอะไรอีกหลายหลายอย่าง แต่พระวิญญาณของพระเจ้าต้องการให้ชีวิตเรานั้นผูกพันกับพระเยซูคริสต์และพระองค์ทรงเปิดเผยพระเยซูคริสต์ ไม่ใช่พระบุตรของพระเจ้านั้น จะเปิดเผยให้เราเข้าใจว่าพระองค์ทรงเป็นเพื่อนเป็นผู้ที่อยู่ใกล้เป็นผู้ที่เอาใจใส่เป็นผู้ดูแลเป็นผู้ที่เล้าโลมใจและสอนชีวิตของเรา พระเยซูคริสต์เจ้าเราจะไม่เรียกท่านว่าบ่าวอีกต่อไปเราจะไม่เป็นเจ้านายของท่านอีกต่อไปแต่ท่านจะเป็นมิตรสหายของเรา